สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆเลยค่ะ เอ่อ ปลามงทอดเกลือค่ะ อันนี้ฟังไม่ผิดนะคะ ทอดเกลือนะคะ ส่วนวัตถุดิบของเราก็มีแค่เกลือจริงๆค่ะ แม่มี่จะเอ่อพาเพื่อนๆมา ทำเมนูที่ง่ายที่สุดแล้วก็เอ่อ อธิบายไม่ถูก ตั้งแต่ทำกับข้าวมาก็เมนูนี้ง่ายสุดแล้วค่ะ <laughs> นะคะ แต่แม่มี่ก็ มีน้ำจิ้มนะคะ แม่มี่ทำน้ำจิ้มเอาไว้เอาไว้ด้วยนะคะ เป็นน้ำจิ้มสามรสนะคะ ก็จะเป็นออยู่ในส่วนของสัดส่วนนะคะ สัดส่วนของน้ำจิ้มหนึ่งถ้วยของแม่มี่ก็คือ กระเทียมนะคะ กระเทียมสามกลีบนะคะ กระเทียมกลีบใหญ่สามกลีบ พริกจินดาแดงเก้าเม็ดนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอีกหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกค่ะ จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นน้ำจิ้มของปลาทอดเกลือของแม่มี่ค่ะ เดี๋ยวแม่มี่จะทำการคลุกเกลือให้เพื่อนๆดูนะคะ เราคลุกไม่มากนะคะ เกลือที่เหลือเนี่ย อันนี้แม่มี่เอาเกลือมาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือที่เหลือนี่นะคะ แม่มี่จะเอาไปใส่ในน้ำมันค่ะ เพื่อใช้ในการทอดไม่ให้ เนื้อปลาติดก้นกระทะนะคะ เราจะทาแค่เพียงบางๆให้เนื้อเกลือติดนะคะ แล้วก็พักเอาไว้นะคะ พักเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ก็ถ้าไม่พักก็ทอดได้เลยนะคะ ส่วนแม่มี่ก็พักเอาไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เนื้อเกลือมันเข้าเนื้อปลานะคะ ใส่แบบให้ทั่วแต่แบบบางๆนะคะ อย่าใส่แบบหนาๆมันจะเค็มนะคะ เพราะว่าพอครึ่งชั่วโมงปุ๊บเนื้อเกลือมันก็จะเข้าไปในเนื้อปลาแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะทาบางๆค่ะ ทาบางๆแต่ทาให้ทั่วแค่นั้นเองนะคะ โอ้โหมีเนื้อแถมมาด้วยนะคะแถบลงไป แม่มี่เลือกเอาส่วนบ้องตันกับพุงนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะเราจะใส่ไม่มากเพราะว่าเดี๋ยวในน้ำมันเราก็จะใส่เกลือที่เหลือลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ พักให้เนื้อเกลือมันเข้าเนื้อปลาค่ะ กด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 จิ้ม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 แบบนี้นิดนึงก็ได้นะคะตอนนี้แม่มี่มีอาการปวดแขนข้างนี้ ก็จะสั่นนิดนึงก็พยายามทำกับข้าวให้เสร็จนะคะ ค่ำแล้วนี่นะคะ เราจะให้เนื้อตึงค่ะ ให้เนื้อมันตึงเกลือเขาเรียกว่าเนื้อตึงเกลือนะคะครึ่งชั่วโมง นี่นะคะแล้วผ่านครึ่งชั่วโมงไปแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันนะคะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทอดปลากันเลยนะคะเอ่อแม่มี่จะใส่น้ำมันเก่านะคะน้ำมันทอดปลาคราวที่แล้วนะคะเพิ่งใช้ทอดครั้งเดียวนะคะ ก็เก็บเอาไว้ค่ะ จะไม่ใช้น้ำมันใหม่นะคะ เสียดาย นี่นะคะแล้วก็จากนั้นนะคะ แม่มี่ก็จะใส่เกลือนะคะ เกลือที่เหลือลงไปเลยค่ะ น้ำมันเก่ามันก็มีเกลืออยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ต้องใส่ใหม่นะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันอ๋อจะกระเด็นนะคะปลาแม่มี่ก็หมักเอาทิ้งเอาไว้แล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเวลาจะถามว่าเค็มไหมมันก็จะเหมือนคล้ายๆราวๆกับปลา อ๋อแดดเดียวได้อะค่ะไม่เค็มมากไม่เค็มไอ้นี่นะคะไม่เค็มจัดนะคะกินกับน้ำจิ้มกำลังพอดีนะคะ นี่นะคะเราจะรอให้น้ำมันร้อนอีกสักเล็กน้อยนะคะ ใช้ไฟปานกลางในการทอดนะคะอย่าใช้ไฟแรงค่ะ เพราะว่าเอ่อเนื้อปลาเราหนานะคะ เนื้อปลาเราหนา ต้องทำให้เกลือละลายก่อนนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนไอ้ฟองๆมันก็จะหายช่วยช้อนด้วยนะคะ นี่นะคะ มันเริ่มร้อนแล้วแม่มี่ก็จะลดไฟลงนะคะ ให้ความร้อนอยู่ในระดับปานกลางค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็ จะนำเนื้อปลานะคะ ที่หมักไว้ลงไปเลยแวบ ถ้าห่างกันได้ก็ห่างนะคะ ไม่ต้องให้ชิดกันมากนะคะ เดี๋ยวติด นะคะ เราจะทอดให้สุกทีละด้านนะคะ ห้านาทีผ่านไปนะคะ แม่มี่จะมาขอเช็คเนื้อปลามงแป๊บนึงนะคะ โอเคไม่ติดนะคะ ก็ถ้าไม่ติดเราก็จะกลับด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใส่เกลือแบบนี้มันจะไม่ติดกระทะนะคะ ช่วยให้กลับด้านมันก็จะสุกเอ่อได้ทั่วถึงขึ้นนะคะ ตอนนี้อ๋อ สิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ แม่มี่ก็จะขอกลับด้านปลาอีกรอบหนึ่งนะคะ กลับอีกห้านาทีนะคะ มันจะช่วยให้อ๋อ เนื้อปลา นะคะ เพราะเราทอดไฟอ่อนค่ะ มันก็เลยสุกช้านะคะ แต่ว่าเนื้อปลานะคะ เรา จะสุกถึงด้านในนะคะ จากนั้นเราจะย่นเวลาลงนะคะ เพราะเราเพิ่มไฟแล้ว จากเอ่อห้านาทีก็จะกลับทุกสามนาทีนะคะ ต้องช่วยนิดนึงนะคะ ด้านนี้เป็นเอ่อพุงปลานะคะ มันก็จะมีหนังแล้วก็มันก็จะเริ่มระเบิดแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วพอครบสามนาทีเราก็กลับด้านอีกรอบหนึ่งนะคะ พยายามแค่กระดูกเรือนะคะ ด้านนี้ไม่ค่อยไว้ใจ จากนั้นเราก็เริ่มเบาไฟลงนะคะ แล้วก็กลับทุกสามนาทีอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ สามนาทีเราก็กลับมากลับอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะแม่มี่ก็ จะพยายามพลิกบ่อยขึ้นนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาอีก ด้านส่วนด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้นะคะ ให้ให้ได้ไฟอีกนิดนึงค่ะ ชิ้นนี้เหมือนจะได้แล้วนะคะ อีกสักนิดนึงนะคะ ชิ้นนี้อีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ความขาวตรงนี้เราจะลดลงไปให้นิดนึงนะคะ ได้ส่วนชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ มีความเหลืองแล้วนะคะ เราจะเอาไปลงไปพัก สักพักหนึ่งนะคะ พักให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ ชิ้นนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ โอเค ชิ้นนี้ได้แล้วค่ะ แม่มี่ก็จะเอาออกไปพักไว้ก่อนนะคะ ส่วนชิ้นนี้ แม่มี่จะปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งช่วงเอาเวลาเอาไว้ นับหนึ่งถึงสามสิบค่ะ เสร็จแล้วแม่มี่ก็จะพาขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ แหว เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ๋อหนังก็จะกรอบนะคะ เนื้อก็ข้างในก็จะสุกพอดีนะคะ แล้วก็เราทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสามรสหรือว่าแม็กกี้ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ ซดน้ำร้อนๆไปกับต้มส้มนะคะ ต้มส้มหัวปลามงนะคะ วันนี้เมนูของเรามีแต่ปลามงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ